แล้วตัวหน่อย
ครับผมพันโท พี เคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พี เคครับ
ที่เดิมเลย แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่บ่าวคู่ซ้อมเรา
พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อพี่เพื่อนในค่ายกันนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบกว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่แปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอตี๋เล็กเคยต่อยกันยัง
ครับ เคยต่อยแล้ว
ที่
พัทลุงครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
ไปแพ้แบบไหน
พลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้
ครับ
เหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับ
อืม แล้วเขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า
สี่ห้าวันนี้ต่อยที่
ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์คิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
อ่า วันนั้นไปบ้านเขาวันนี้กลับมากรุงเทพบ้านเรา
ครับ ครับ
วันนี้ตั้งใจเลย
ครับ
และล่าสุดต่อยกับใครไป
โจอาดำครับ
ที่
ทอครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้ แพ้แบบไหน
แพ้ขาดขาดช่วงปลายๆครับยกสี่ยกห้า
อืม วันนั้นก็เวทเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งปอนด์มั้งครับ
ร้อยหนึ่งวันนี้ต่อยร้อยปอนด์เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับ ผ่านครับ
ผ่านแล้วเรียบร้อย ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะนะ คุมมากี่กิโล
สองโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เจ็ดสิบได้ครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเกมนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เอาวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ